นี่ครับพี่น้อง
ถ่ายลงเฟซเห็นได้เลย
วันนี้มาเห็นแล้วพญาเต่างอยตุดแท้ครับผม แต่เก้าเห็นสามแยกนึกว่าเต่างอย <laughs> สิเลยเด้อภาษานะ ครับพญา เฮามา ทุบเทนบูชาพญาเต่างอยครับผม
เห็นแล้วบ่เต่างอย
เห็นแล้ววันนี้นะ ดอกเสลอดีครับผม
จ้า
ดอกเสลอ
แต่ศรัทธาเลยค่ะ
โอ้แหละ
จ้า
เป็นครั้งแรกเห็นนะผมว่ามันเต่างอยอยู่สามแยกกับเมียเนาะ
มีหลายหม่องค่ะแต่ว่า
นี่
เต่างอยจริงๆแล้วอยู่นี่ค่ะ
ตัวแท้
เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอค่ะ
โอ้อันนั้นเป็นรหัสเนาะ
จ้า ค่ะ ถึงแล้วเต่างอยอะไรแบบนี้
ของแต้นะ
จ้าของแต้ของแต้เลยจ้ะ
ซอยเงา
ไปเสนอไว้เสนอไปเสนอพูดนะบอกพูดบอก นี่ครับ พญาเต่างอย โอ้พี่น้องมาท่องเที่ยวเนาะ เอาไว้พญาเต่างอยหลายครับผมวันนี้ <laughs> เอสเหลือไว้คำไว้เนาะ คำบูชาพญาเต่างอย
ได้ตัวไหน
มังปฏิ ยะเตไม ดีมิ อิมังภันเตพุทธกัสสโป
มายืนจะเพ่ หน้าเต้าเพ่
ไมหังพุทธ ทังปฏิเมธัมมังปฏิเม ยะเตไมหัง ทัง เทมิ อิมังภันเตพุทธกัสสโป เอโต ไมหังพุทธทังปฏิเมธัมมัง ปฏิเม ยะเตไมหังพุทธัง เทมิ
เพิ่นให้โชค แต่ละคนเพิ่นก็ล่วงสามเทียนเรื่องเทียเดียวสาม
เอาวันนี้ลองดูเสียงดูสิ เขย่าเขย่าไป นี่เธอนี่ สาธุพญาเต่างอยให้โชคให้ลาภเด้อ ยก ฮะ ขอเธอยก นี่ จะเอาเลขแน่นะเขาลง เอาดูสิ เอาสองตัวบอก59 59ครับผม
พอแล้ว
เอาสองตัว เอาตัวนี้บอก 14
14วันวาเลนไทน์
ฮะ คือโอ้ใช่ปะ
พอแล้ว โอ้ ไปเอา
เอา
14 อยู่หั่น
มีหื้นเด้อคัน 14 บ่ 14
ให้ไปชื่อแล้ว
เอา
ยกให้
14 บ่
อันนี้ที่เรายกให้
ให้ในใกล้ห้า ได้อัน 559
นี่ได้ 26
เออ
เผื่อได้เผย เอาอันนั้น
เอาไป เอ๊ะ บำไม่เอาบ่ ฮะ มีอาหารเนาะ เอา อยู่หัน อยู่หัน เอา เสื้อว่าซื้อน้ำเมียมานำนะ ค่อยนะ ค่อยนะ
ซื้อไว้ที่เลย
อยู่รถเนื้อฮะ
4 7
ค่อยได้ 59 ค่อยนะ 14 คือมันวาเลนไทน์ใช่ไหม 14 นี่ ฮะ อ่ะ เบิ่งดู บัดนี้ไปเบิ่งวันนี้ วันที่เลข 14 เป็นไว้เท่าไหร่ครับผม 14 แปลว่าเท่าไหร่ 14 นี่ เสี่ยงใบเซียมซีได้เบอร์ 14 บุพเพใบที่ 14 ปาริชาติสันนิวาสเวียนบรรจบพบอีกหน เพียงได้เจอเธอคนนี้เหมือนมีมนต์ มิสับสนคู่แท้ที่รอคอย <laughs> เอาเบอร์
ของผมเบอร์ 5 หัวหน้า
เบอร์ 5 ป่ะ
เออ เป็นนั่นเลย
เบอร์ 5 บุพเพใบที่ 5 มีดีทุกอย่าง แต่อ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ห่อเหี่ยวจิต แม้นเรื่องอื่นสมบูรณ์พร้อมดังใจคิด แอบหงุดหงิดด้วยเรื่องรักต้องพักใจ
เบอร์22เลย
22ครับผม เออเข้าเถอะวะ ใบ22บุพเพใบที่22มากกว่าเพื่อนเพราะใกล้ชิดจนลืมเลือนเส้นทบางใส เปลี่ยนจากมิตรคิดเป็นแฟน ไปได้ไกลซบที่ไหลพักกลางใจไปด้วยกัน นะครับก็วันนี้ก็มาไว้ เจ้าพญาเต่างอยครับของแท้ครับผม ครับเรียบร้อยเอา ของฝากจากเต่างอยครับผมมีสัญลักษณ์เต่างอยเนาะ ตัวเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้งานนี้150ลด140
อันจะได้อันแบบ
จะได้แบบ
นุ่งง่ายๆเบาๆนะ
โอ้ยกับแบบนี้ละเบาสุดเลย
มีอันบอกมีอันมีสื่อศาสตร์เนาะ
แม่มีฮอดเตางอยเตางอย
เอาสีพอยาว
สีฟ้าค่ะ
ยาวขึ้นเดี๋ยวไหน
นี่มันเอาไปให้หลานได้
เออสีนี้ก็งาม
ให้หลาน
เออเอานี่กว่า ครับผม
ก็ได้ยากขมูเนาะข้าวเดียว
ครับผม150บอก
เด้อสีดำก็เอา
150เนาะ
150
โอ้ย
140
โอ้โหขอบคุณมากครับผมเนี่ยแม่ค้าที่ดีไม่ต้องมีการต่อรอง ลดเลย
ตั้งไว้ให้รถนี่ละราคา
นี่ผมมาหลายเทือสามเทือนะ ผมเห็นว่าอยู่สามแยกกันไปเลยนะ บัดนี้บ่ฮู้ว่าของแท้อยู่พี่เนาะ
ของแท้อยู่
โอ้
ไปได้ไปได้เดินทางบ่
ลง ไปพุ้นไปเขาวงแล้วบัดนี้
ท่านอันไปตาม GPS มันจะไป
เออเอาเฮอหลานเอาเฮอหลานเลย
หลานนั่นล่ะ มาทั้งที่แล้วบางที
เต่างอย
เพิ่มเลย
ไม่เอาว่าไม่หนิงสตงอย
ตัวยังใหญ่ได้
หอยเบอร์ XL บ่
2X
ผู้ใดใส่
โอ้ย
แฟนเพิ่น
แฟนบ่
ครับ
2X นะ
เอาไปเจออัน
เจ้าน้ำมักสีเหลือง น้ำเงินมันเด้ เอาบ่
เอาคนละเจ้าเลย
อันนั้นลุงอะไรเป็นแฟน
มาน้ำเดียวมันว่า
แฟนไม่ได้มาตัว เขาไม่เอาเฮ้ยใส่ อนุสรณ์ดอนเจดีย์
ยืนอยู่มัน
โอ้ยคนละคนค่ะ
หลังจากไหว้พญาเต่างอยแล้วก็มาซื้อของเป็นที่ระลึกครับของฝากจากเต่างอยนะครับผม แม่ค้าใจดีคนสวยครับ ลดให้เลยไม่ต้องต่อรองนะครับ
ตัวเท่าไหร่คะ
น่าเห็นไหมครับแม่ค้าใจดีครับไม่ต้องต่อรองลดให้เลย
ของพี่เอาให้ผัวอยู่บ่
<laughs> ให้เนี่ย
บัดนี้ผัวอาลีบัดนี้
ซื้อให้ผัวหน่อยสิ
อันนี้เดี๋ยว
<laughs> อันนั้นบ่าวเพิ่น ครับผมเดี๋ยวก่อนขออนุญาตครับ